วันนี้เราจะมาทำการหยอดข้าวโพดกันนะครับเด้อมื้อนี้ ไถหัวขี้ไก่โห้ย แล้วก็ไถ แล้วก็ปั่น แล้วก็หยอดเลยเด้อพี่น้องเด้อ ดินก็ยังบ่แห้งแฮง ปั่นแล้วก็หยอดเลยเด้อบาดนี้ มื้อนี้เฮาสิใส่เป็นเม็ดข้าวโพดพันธุ์ NK 6848 เด้อพี่น้องเด้อ กับปุ๋ยกระต่ายสูตรเสมอ เฮาก็ใส่ไปในเครื่องแล้วก็หยอดเลยเด้อพี่น้องเด้อ ปั่นปุ๊บก็หยอดปั๊บไปเลย เราจะมาทำการหยอดข้าวโพดกันนะครับวันนี้ ด้วยเครื่องหยอดข้าวโพดของเรา
ทดสอบไปกันนะ มันห่างโพดป่ะเนี่ย
ไหลลงไปนำร่อง หยอดไปเลย ปั่นปุ๊บหยอดปั๊บ สิเป็นร่อง เรียบร้อยไปหนึ่งงาน มาถามมังเด้อ มันสิเกิดบ่